บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คำที่ 681-700 สวนสามพราน สวรรค์ สวาท สวามิภักดิ์ สวาหะ สวิต สหกรณ์ สหาย สะพรั่ง สะล้อ สังเกต สังขยา สังขาร สังหาร สัจจา สัญจร สัญญา สัญญาณ สัญลักษณ์ สันนิษฐาน